สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราจะขึ้นไลฟ์สด สวัสดีครับ ยืนหนึ่งครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ ยืนหนึ่งมาแล้ว เราคุยคุยกันครับ เช็คเศร้าขึ้นบ่ได้กะเราขึ้นเช็คเราขึ้นก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวจะไลฟ์ไลฟ์ไปยาวกำลังใจครับมื้อนี้บรรยากาศดีครับ เป็นกำลังใจให้ครับพี่ครับขอบคุณสวัสดีครับของครับครับเอาก็มา มาครับ ดูชมบรรยากาศยามเย็นครับ ครับ นี่ยังหลาย สวัสดีครับพ่อโดนยืนหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าจะไล่ช่วง ช่วงห้าโมงไหมหกโมงอ่านั่งไล่ทุกวัน ของครับคุณชายเล็กของครับ ขอบคุณเป็นกำลังใจให้ครับของครับ คือเราก็จะไลฟ์แบบไหนยังไง ไลฟ์ตอนน้องมาถึงนะครับ ไลฟ์ไม่ได้ครับ ไลฟ์สดหลังเวทีบ่ได้แล้วดิแม่นจ้ะไลฟ์ไม่ได้แล้ว ช่วงเวลาหกโมงถึงสามทุ่มห้ามไลฟ์ห้ามไลฟ์มีคนคอมเมนต์จริงไหมว่าช่องใหญ่ไม่ไม่ทราบครับต้องถามบอสนะครับ ผมไม่รู้เรื่องแบบนี้ครับผมก็ทำตามนโยบายของบอสครับทำตามนโยบายของบอสครับ ครับ คือจะไลฟ์เราจะไลฟ์แต่ยังไม่ไม่ผมยังไม่เข้าใจว่าผมไลฟ์ตรงเต็นท์ผมหรือว่าไลฟ์แต่แต่ว่า แต่ว่าบอสบอกว่าถ้าไลฟ์ไลฟ์อยู่เต็นท์ตัวเองอะได้ ไม่ได้ครับ ไลฟ์ตอนน้องลงรถเข้าหลังเวทีไม่ได้ครับ ไลฟ์ไม่ได้ ช่วงน้องมานี่คือไลฟ์ไม่ได้ครับ เอาง่ายๆว่าช่วงน้องมานี่ไลฟ์ไม่ได้ อัดคลิปได้ครับ เออไลฟ์เอ่อไลฟ์ check sound หน้าเวทีก็ได้พอได้ไม่ได้อัดคลิปอย่างเดียวครับ ครับ อัดคลิปครับ ผมจะอัดคลิปแบบ check sound check sound ผมจะไม่อัดแบบนี้ผมจะอัดแต่เสียงเพลง ผมจะอัดแต่เพลงของหญิงร้องทุกอย่างครับลงครับใช่ครับอัดอย่างเดียวยืนหนึ่งครับครับ แต่ว่าช่วงนี้เราไลฟ์ได้ครับ ช่วงช่วงณเวลานี้เราไลฟ์ได้เมนบอกเออผมก็คิดมันผมผมผมไม่ได้ถามอยู่ว่า ผมไม่ไปหาน้องได้ไหมแต่ว่าไลฟ์จะไลฟ์อยู่ข้างสังกะสีได้ไหม <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เลยผมไม่ถาม แต่ว่าก็ทำคลิป ผมจะทำคลิปแบบว่า เอางี้ดีกว่า ผมช่วงน้อง ช่วงน้อง ช่วงน้องออก ออก check sound เนี่ย ผมจะอัดคลิปเต็มสูบเลยอัดคลิปเพลงนี่น้องร้องเต็มสูบเลย แล้วก็จะซูมน้องคนเดียว ก็จะมีน้องคนเดียวคือร้องเพลง แล้วก็นอกนั้นก็คือไม่ได้ลงครับจะฟังเสียงเหรอ check sound ผมน่าจะลงทันนะโอ้ของครับเอฟลักล่าหนึ่งบอลครับของครับ ก็ผมก็ตอนแรกผมก็คิดว่ามันยังมีมาลัยวันที่สิบเจ็ดเนาะแต่มาลัยไม่ได้แล้วชะงักเลยผมผมโดนชะงักเลยก็เลยไม่มีมาลัยเลยให้ลูกแต่ก็ไม่เป็นไรก็โดนตอนน้องมางานไลฟ์ได้บอบอได้ครับ ไม่ได้เลยสวัสดีครับโดนคุยกันเมื่อคืนอ๋อครับ จะรอคลิปนั่นของนั่นของครับ ผมจะไลฟ์หน้าเวทีคือจะเอาเพลงของอุ๋งอิ๋งทุกอย่างลงเลย แต่ว่าผมผมว่าจะถามอยู่นะเรื่องหนึ่งถ้าผมจะไลฟ์เฟซบุ๊กได้ไหม <laughs> น่าได้ครับได้ครับพี่เคนั่งไลฟ์สดเหมือนพ่อกระชัยได้ครับ นั่นนั่งนั่งแบบนั้นน่ะได้ ครับแต่นั่งได้ครับนั่นคือวิธีการแก้ปัญหาเรื่องยอดวิวห้าห้าห้าก่อนครับครับผมบอกลงคลิปก่อนได้เปรียบครับ เติมเน็ตแรงไปเลยอุ้ยบางทีผมผมบางทีผมเน็ตผมแรงนะแต่ว่าอัดคลิปคลิปผมไม่ค่อยแรง อัดช้ากว่าเพื่อน แต่ผมก็นั่งคิดอยู่ว่าถ้าสมมุติผมไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่เต็นท์อยู่รถจะฟังเสียงได้ไหม ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะแบบไหน ผมไลฟ์อยู่ที่รถ ไม่ครับ เขาน่าจะไลฟ์ตอน check sound น่าจะไลฟ์ตอน check sound ส่วนน้องมาก็ไม่ได้ เขาไม่ไลฟ์ ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่รู้แต่ว่า คือผมเนี่ยจะเป็นคนที่ไลฟ์ตอนที่น้องมาตลอด แต่ว่าตอนนี้คือ โดนระงับไม่ให้ไลฟ์ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็หาวิธีแก้ ครับ ต้องถามพี่มหาเลยครับนี่มหามาแล้วต้องถามแอดมินเลยครับ
อะไรครับ What
เออให้แอดมินมาตอบปัญหาครับ <laughs> มาแล้ว
ปัญหาอย่างน้อครับ
อ่าแอดมินมาแล้วครับ นี่ถามอยากอยากรู้เรื่องอะไรถามเลยครับ
อะไรครับ
ถามแอดมินเพราะแอดมินรู้เรื่องทุกอย่าง
สวัสดีพี่น้อง เอฟซี สุภูสุคนนำเด้อครับเนาะ
อ่า
กำลังสีลงคลิปให้พี่น้องได้ชม
เขาถามว่า แล้วโดนไลฟ์อยู่ลำข้างลำโพงได้ไหม ไม่ต้องมา check sound แบบว่านั่งอยู่ข้างลำโพง
อันนี้ผมผมให้คำตอบบ่ได้อีหลีครับต้องต้อง
อ่านี่นี่ก็นี่ยังให้คำตอบไม่ได้
คือทุกสิ่งทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับบอสนะครับเนาะ
เนี่ยบอสเขาไม่ให้ไลฟ์ช่วงอะไรนะ
ต้องเข้าใจครับ
ช่วงหกโมงถึงอะไรนะสามทุ่ม
ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งลงรถมานะครับก็ช่วง
อ่าลงรถ
check sound ก็ไล่บ่ได้นะครับเพิ่น
อะไรไปได้ใช่
เพิ่นก็
เนี่ยไปออกสั่งทั่วลงบอลตัว
คือว่า
ไม่ไม่ไม่ คือ
ผมมา
คือเรา
บอกเหตุผลด้วยทำไมไลฟ์ไม่ได้ต้องบอกเหตุผล
ไม่ต้องไม่ต้องมันต้องบอกเห็นคุณว่าหนึ่งอุ๋งอิงอ่ะคือว่าตื่นมาเรายังไม่รู้ว่านางตื่นมาแบบไหน
บอสอยากให้ ไม่ใช่
ใส่เสื้อหรือเปล่า
บอสอยากให้ถ่ายเป็นคลิปดีกว่า
เราหายคลิปได้ทุกคนคลิปคลิปนี้คือว่า
ไม่อยากให้ไลฟ์สดเพราะว่าหนึ่งเรตติ้งช่องของสาวน้อยมันตก
อ่าต้องถามเซบี้ครับนี่เซบี้พูด
เออเรตติ้ง
ผมพูดไม่ค่อยเก่ง
เรตติ้งช่องคุณตกเพราะว่าตอนนี้มีแฟนคลับ เอฟ ซี เพจหมอลำเนี่ยเขาเอาไปเปรียบเทียบว่าทำไม
ใช่ครับ
อ่า
ช่องสาวน้อยคนดูแค่หลักพัน
เอาไปที่ไปไกลนี่ไปไกลเลย
ช่องอื่นหมอลำคณะอื่นเขาดูเป็นหมื่นเขาไปเปรียบเทียบแบบนั้นแต่ความจริงเขาไม่เข้าใจว่า
มันเหลือหลายช่อง
อ่าสาวน้อยเนี่ยมีช่องหลายช่อง
YouTube เยอะ
ที่ไลฟ์พร้อมกัน
คนคนดูก็กระจายเพราะไลฟ์พร้อมกัน
ไลฟ์พร้อมกันไม่ว่าจะเป็นหลายๆช่องเนาะคนผู้ชมก็ไปอยู่ช่องนั้นห้าพันช่องนี้สี่พันช่องนี้รวมๆกันแล้วก็หลายหมื่นเหมือนกัน
อ่าเรตติ้งมันตก อ่าไม่ใช่ว่าบอสไม่ให้ไลฟ์
ครับ
ไลฟ์แต่ว่าทำยังไงเราในองค์กร เราคือคนในองค์กรทำยังไงจะให้ช่อง
อ่า
มันมีประสิทธิภาพกลับคืนมา
ผลักดัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้อันนี้คืออธิบายให้บอสนะไม่อยากให้แฟนคลับ
ผลักดัน
เอฟ ซี ไปลงทัวร์ไปลงแกว่าทำไม
ใช่ครับ
ไม่ให้ไลฟ์ไม่ให้ไลฟ์เนี่ยทัวร์ลงแกเยอะเลยเมื่อวานนี้ก็เริ่มลงแล้ว
อ่า แต่ก็เข้าใจแกนะ
คำอธิบายก็คือว่าอยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี เข้าใจว่าเหตุผลของแกคือ อยากให้ช่องใหญ่ไลฟ์ช่องเดียว
อ่า
เพื่อดึงเรตติ้งอ่าเพื่อดึงเรตติ้งสาวน้อยกลับคืนมาเพราะว่ามันมีเพจหมอลำเขาเอาไปเปรียบเทียบนะครับ เนี่ยผู้ใดไล่ก็บ่เคยเว้าความจริงอ่ะ บอสเนี่ยแกมองเห็นทุกคนในใน ในองค์กรหมดแหละว่าการไลฟ์เนี่ย
ในองค์กร
ไลฟ์ขึ้นมาอย่างช่องธนดลไลฟ์หรือช่องผมไลฟ์หรือหรือช่องอื่นไลฟ์ในเวลาเดียวกัน การไลฟ์ยอดเงินมันไม่ค่อยได้หรอก ยอดเงินไลค์มันไม่ค่อยได้ นอกจากว่าคุณจะได้มาลัยจากยอดไลค์ แต่ถ้าคุณทำเป็นคลิป คุณจะได้เงินมากกว่าอ่าบอสก็เลยอยากสนับสนุนสนับสนุนให้ทุกคนทำเป็นคลิป
คือ
และอีกอย่างช่องใหญ่ตอนนี้ คือมันกระจายไง คนดูมันกระจายไปดูช่องป๋าโก้
ช่องนั้นสี่พัน
ช่องธนดลสี่พันช่องใหญ่สองพันห้าเรตติ้งมันตก แล้วมันถูกเอาไปเปรียบเทียบว่าเออหมอลำสาวน้อยทำไมกระแสตก คนดูคนติดตามเป็นล้าน คณะอื่นไลค์ขึ้นมาแต่ทีคนดูเป็นหมื่นอ่าต้องเข้าใจจุดนี้ของผู้บริหารด้วยนะครับ
อ่า
อย่าไปทัวร์ลงแกนะ เราปรึกษากันแล้วนะครับ เราปรึกษากันแล้วเราปรึกษากันแล้วในในที่ประชุมนะครับ
เราปรึกษาหารือกันมาครบแล้ว
เมื่อวานเราประชุม ไม่ใช่ว่าบอสไม่ให้ไลฟ์ไลฟ์ได้ อย่างถ่ายคลิปก็ถ่ายได้ปกติแต่ คือเราไม่อยาก เข้าไปถ่าย คือตอนนี้เราไม่อยากให้ ยูทูบเบอร์ในนามสกุลลำเพลิน Official ไปถ่ายอยู่หน้าเวทีหนึ่ง มันบังบังคนดู
อ่า
เราก็เลยตั้งกฎมาว่าทำยังไงเราจะ safe zone ให้คนดู กับเราอยู่ด้วยกันได้ การอยู่ร่วมกันในสังคมก็คือว่า เราต้องขยับออกมาจากเวทีมามาไลฟ์มาถ่ายคลิปข้างข้างเวทีหรือด้านหน้าไกลๆ ไม่ถ่ายด้านหน้าแล้วอ่าไม่ถ่ายด้านหน้าเวที เพื่อสนับสนุนให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้มองเห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งตอน check sound
อ่า
นี่คือเหตุผล และบอสก็โอเค เราก็โอเคกันทุกคน อย่าไปลงแกนะ อันนี้บอกเลยห้ามทัวร์ไปลงแก เพราะเราคุยกันหมดแล้ว เราตกลงกันหมดแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ให้ไลฟ์บอสให้ถ่ายปกติ แต่ถ่ายเป็นคลิป เพราะอะไรอยากให้ อยากให้ถ่ายคลิปเพราะหนึ่ง save save ทุกข้อผิดพลาด ถ้าไลฟ์สดมันมันตัดต่อไม่ได้ไง แต่ถ้าแต่ถ้าเราถ่ายเป็นคลิปมันสามารถตัดต่อได้อันไหนที่ที่ ภาพสื่อออกไปไม่ดีนะครับ เนี่ยไม่ดูช่องใหญ่ อันนี้ผมไม่ผมไม่สนับสนุนนะครับ ช่องใหญ่ ช่องใหญ่ก็คือช่องใหญ่เรตติ้งมันตกเพราะอะไรเรตติ้งมันตกเพราะว่าเราเราถ่ายไลฟ์กันทุกช่องนะครับ แล้วทีนี้พอไปถูกเปรียบเทียบ คุณเห็นผิดหมอลำเขาไปเปรียบเทียบไหมล่ะ คุณเสียใจรู้สึกเสียใจไหมเพราะว่าคุณเป็น เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ตัวยง
บอสคือผู้สร้าง
อ่า
บอสคือผู้สร้าง
เอฟซีคือตัวยง
ทุกคน
พอพอวงสาวน้อยถูกเปรียบเทียบมาเราก็เสียใจว่า
ก็
เอ้ย ความจริงอ่ะ สาวน้อยไม่ใช่ว่าไม่ดังดังเออ ใช่ไหมล่ะ เราก็เลยไม่อยาก เออ ทุกอย่างมันมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ต้องเข้าใจผู้บริหารด้วย ทุกคนต้องเข้าใจนะ
ไปไหน
ตั้งร้านอยู่ไสล่ะมือแรง
เดินไปเส้นเด้อ
อ๋อ
เส้นได้บอครับ เออเส้นตอนนี้ได้บอถึงรถน่ะ
อย่างช่องธนดลเนี่ย แฟนคลับก็บอกว่าเออทำไมไลฟ์ไลฟ์ได้ธนดลก็คือไปไลฟ์อยู่อยู่ในเต็นท์หรือว่าไลฟ์อยู่ในรถบัสไลฟ์ได้ปกติแกอนุญาตให้ไลฟ์ ช่วงไหนก็ได้
แล้วรายได้ปะ
ไลฟ์ได้
ตอนอุ๋งอิ๋งมานะ
อุ้งอิงมา
ที่ check sound อ่ะ
อุ้งอิงมา check sound
check sound
แกก็บอกอันนี้ธนดลไม่เข้าใจ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปเดี๋ยวจะบอกธนดลอธิบายให้เข้าใจอีกทีหนึ่ง ว่าแกช่วงละช่วง check sound ช่วงอุ๋งอิงมาเดินทางมาถึง
อ่า
ยังไงนะครับ ไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ ไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับภาพลักษณ์ ไม่เกี่ยว
องค์กร
เนี่ยท่านมาบอกว่าเกี่ยวกับผลประโยชน์ไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับภาพลักษณ์องค์กร นะครับเกี่ยวกับภาพที่มันหลุดออกไป แล้ว YouTube ด้านนอก เอาเอาตรงนั้นน่ะตรงแคปเอาตรงนั้นแอปแคปเอาตรงไลฟ์สด ไปทำข่าว แล้วไปทำเป็นกระแสดราม่า
อืม
ทำให้ภาพลักษณ์ของ องค์กรมันเสียทำให้ภาพลักษณ์ของอุ๋งอิงเสีย แก้ไม่ถูกถูกจุดดิทำไมจะไม่ถูกจุดถูกจุดครับ แก้ถูกจุดแล้วครับ เนี่ย ถ้าไม่มีใครมาอธิบายช่วยบอสท่านก็ไม่เข้าใจ
มันต้องอธิบายนี่หน่อย
อ่า
ต้องให้เซบี้อธิบาย
ท่านก็ไม่เข้าใจ
ปกติบุคคล
ความจริงอ่ะที่ประชุมผมไม่อยากเอาออกมาพูดด้านนอกนะครับไม่เพราะเพราะว่า บอสก็สั่งแล้วไม่อยากให้เอาออก
ไม่ให้พูด
ใช่ใช่
มาพูด ไม่อยากให้เอามามามาบอกว่าเหตุผลอะไรไม่ไม่ให้ไลฟ์นู่นนี่
แต่ตอนนี้คือมาขึ้นไลฟ์แล้วก็พูด
มีอะไรก็ถามบอสได้
นั่น อ่าทุกอย่างให้ท่าน ถามบอสหรือบอสอาจจะออกมาอธิบายหรือออกมาพูด
เดี๋ยวบอสเพิ่นสิเว้าเอง
ใน ช่องไลฟ์สดในอยากคุยอยากเคลียร์เดี๋ยวบอสจะออกมาพูดเองนะครับอย่า
อ่า
คือจังซี่เฮาบ่ควร
อย่าทัวร์ไปลง เพราะว่าทุกอย่าง องค์กรเราเน่ะพูดคุยกันอยู่ด้านหลังอยู่แล้วพูดคุยที่เพราะเราจะจัดระเบียบ YouTube เข้าใจไหมครับตอนนี้แกจะเริ่มเริ่มจัดระเบียบของ YouTube ในวงก่อนในองค์กรก่อนในนามสกุลลำเพลิน เราจะจัดระเบียบก่อนพอจัดระเบียบปุ๊บเราก็จะมีกฎ ด้านหน้าเวทีว่าช่องผู้ติดตามที่มาถ่าย มีใครบ้างที่มาเป็นประจำ บอสก็จะจัดระเบียบเพื่อไม่ให้กระทบกับเจ้าภาพเจ้างานเพื่อไม่ให้กระทบกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่นั่งดู ช่วง check sound นะครับนี่แล้วก็ด้านหลังเวทีเดี๋ยวแกก็จะมีข้อกำหนดอะไรถ่ายได้อะไรถ่ายไม่ได้ เพื่อภาพลักษณ์ขององค์กร นะครับ เพื่อภาพลักษณ์ขององค์กร และตอนนี้กระแสที่โจมตี วงสาวน้อยมันเยอะ อ่ามันเยอะ ไม่อยากให้ดราม่านะครับทุกอย่างมันมีคำอธิบายของตัวมันอยู่แล้วนะครับ อ่ะฝากไว้แค่นี้ ธนดลไป ไลฟ์ว่ายังไงก็ให้ธนดลพูดแล้วกัน เพราะว่าข้อกำหนดมันเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนธนดลอยากไลฟ์ไลฟ์ได้แกบอกไลฟ์ไลฟ์ได้แต่ไลฟ์อยู่หลังเวทีภายในรถบัสหรือภายในเต็นท์นะครับของใครของมันไลฟ์เพื่อนำเสนอตัวตนของเรานะไลฟ์เนี่ยอย่างเงี้ยพูดคุยกับแฟนคลับ เอฟ ซี ไลฟ์ได้หมด แกให้ไลฟ์นะครับหลังจาก หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม อ่าพอสามทุ่ม ศิลปินขึ้นแสดงอ่ะคุณอยากไลฟ์ไลฟ์เลย อยากไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับ เอฟ ซี ไลฟ์ได้เลยนะครับ หรือคุณจะไลฟ์เวลาเดินทางคุณไลฟ์ได้เลย นะครับ
เหมือนว่ายุทธอะเนาะ
อ่าเหมือนพ่อยุทธไลฟ์เหมือนช่องอื่นไลฟ์เหมือนผมไลฟ์ตอนนี้ผมก็มาไลฟ์เวลาเดินทาง ไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างนี้ไลฟ์ได้นะครับไลฟ์ได้
เพราะช่วงนี้เราไลฟ์ได้ยัง
แล้วก็แค่แค่หกโมงถึงสามทุ่มนะครับบอสไม่อยากให้ไลฟ์ ตั้งแต่ อีหลาเดินทางมาถึงนี่แหละ ไม่อยากให้ไลฟ์เพราะว่าบางทีภาพหรือคลิปนั้นมันเป็นคลิปสดและภาพมันหลุดออกไปหรือกิริยาท่าทางหรืออะไรต่างๆมันหลุดออกไปเราต้อง save ช่วยกัน save ตรงนี้ไม่ได้ save แค่ ใครคนใดคนหนึ่ง save ทั้ง วง นะครับ save ทั้งองค์กรไม่อยากให้มีกระแสดราม่าเพราะ YouTube ช่องนอกๆเนี่ยเขาไปทำเอาคลิปตัดต่อแค่ นิดเดียวไปทำเป็นกระแสดราม่าได้นี่แหละเราก็เลยคุยกันว่าต่อไปเราจะไม่ไลฟ์สดนะครับ นี่แหละ แต่หลังจากศิลปินขึ้นขึ้นแสดงบนเวทีสามทุ่มขึ้นไปเนี่ยเนี่ย ใครอยากไลฟ์ไลฟ์เลย
ไลฟ์เลย โอเค
แต่ไลฟ์ในส่วนตัว
ในส่วนตัว
ในส่วนตัว อะไรเนี่ย เซบี้พูดมากเป็นเจ้าของวงเหรอนั่นไง <laughs>
อธิบายไม่ได้เลยเนาะ
ผมพูดอะไรไม่ได้หรอกนะ ผมพูดอะไรไม่ได้คือ คุณต้องเปิดใจรับฟังดิ ถ้าคุณเปิดใจรับฟังไม่งั้นก็ทัวร์ไปลงบอสนี่คือผมพูดออกมาตรงนี้คือปกป้องบอสปกป้ององค์กร
อุ้มหมดยังหมดไหลวะ
ปกป้อง อีลาแต่ท่านไม่เข้าใจแล้วแต่ท่านครับ แล้วแต่ท่าน
หมดไหลวะ
แล้วแต่ท่าน ท่านอยากไปพูดอะไรเรื่องของท่านเพราะผมก้าวผ่านตรงนั้นมาเยอะแล้ว เออ ไป ซื้อกลุ่มปิดนู่นวันนี้ อ่า
มีกลุ่มปิดนะวันนี้
วันแรก กลุ่มปิดวันแรกเหมาเหมาเลย
มาเมาครับพี่น้องสามสี่ห้า
สามร้อยสี่สิบห้าบาทหรือใครอยาก อยากดูอ่าอะไรเนี่ย เสียบี้ว่าดีค่ะถูกต้อง มีดราม่าเยอะ ลงดีกว่านะธนดลนะ
ลงเลยบอ
อธิบายไปก็ท่านไม่เปิดรับอ่ะพอท่านไม่เปิดรับท่านก็มาพิมพ์ดราม่า
อืมเนี่ยมันเริ่มแบบเวลา
เออ ท่านต้องเข้าใจดิ
มีผลที่ไม่อยาก ไม่อยากไลฟ์เพราะว่าน่าจะกลัวเป็นดราม่ามากเลยนะ
นี่แหละท่านไม่เข้าใจเหตุและผล
เออ
ท่านจะพิมพ์อย่างเดียว เหตุและผลมันมี เดี๋ยวรอบอสเข้ามาอธิบาย ในไลฟ์สดอยากคุยอยากเคลียร์แล้วกัน เออพอเราพูดพูดไปเดี๋ยว
พี่อยากอยากอยากรู้อะไรก็ทัก
พอพอพูดพูดไปท่านก็บอกผมเป็นเจ้าของวงผมไม่ได้เจ้าของวงแต่ผมเป็นคนอธิบาย ไม่งั้นไม่อธิบายมันก็อย่างเงี้ยท่านก็พิมพ์มาโอ้ยดราม่าอย่างเงี้ย เอาลงเถอะ ลงเถอะไม่งั้นดราม่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้บอสแกอธิบาย
แซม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 มาเปล่าแซม มันตกไหมไม่มีตกแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ที่มานั่งเนี่ยเห็นธนดลแกอธิบาย ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ยังไม่พอเข้าใจผมเลย เหตุและผลมัน เป็นกำลังใจให้กับบอสครับอ่ะไหนมาดูดิ เป็นกำลังใจให้กับบอสมากดเก้า เป็นกำลังใจให้กับบอสกดเก้าครับเป็นกำลังใจให้กับอีหลากดเก้ามาเลย กดเก้ามาเยอะๆครับ
ยังทุกกดหนึ่งดิ
กดเก้ามากดเก้าเก้าผ่าน
เอาเก้าพัน
เก้าผ่านดราม่ากดเก้ามาเยอะๆครับ กดเก้ามาเยอะๆ
อ๋อแซมมาใช่ไหมแซมโอเค
กดเก้ามาเลย กดเก้ามานี่นี่นี่กดเก้ามาครับเก้าผ่านดราม่าครับ กดเก้ามาเยอะๆครับ
อ๋อ
คนที่เข้าใจความรู้สึกของผู้บริหารคนที่เข้าใจความรู้สึกคนในองค์กรเนี่ยจะเข้าใจดีเนี่ยกดเก้ามาเยอะๆ กดเก้า กดเก้า กดเก้าให้กับคนที่พิมพ์ดราม่ามากดเก้ามาเยอะกดเก้า นี่กดเก้ามาเยอะเลยอ่า กดเก้ามาครับ เก้าอย่างเดียวครับ นี่
ยืนหนึ่งศูนย์อะไรวะศูนย์คืออะไรวะ
กดเก้าครับ ใครจะด่าผมก็ด่าไปเลยผมก้าวผ่านแล้วตรงนั้น ผมไม่ใช่เจ้าของวงหรอก แต่ถ้าท่านติดตามมานานท่านจะรู้ว่าผมอยู่คู่กับวงมา
หมุนหมด
มาตั้งแต่ตอนไหน ผมสนับสนุนวงมาตั้งแต่ตอนไหนจนผมอยู่กับวง ทุกวันนี้ ได้เพราะอะไร กดเก้ามาครับกดเก้ามาเยอะๆกดเก้ามาเลย เก้าผ่านครับ ถ้าท่านเข้าใจความรู้สึกบอสท่านจะรู้ดี เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับกับ YouTube กดเก้ามาครับกดเก้ามาเยอะๆครับเป็นกำลังใจให้กับบอสครับ กดเก้ามาครับกดเก้ามาเยอะๆครับ อ่าไลฟ์สดกลุ่มปิดมีนะครับสองพันเออหนึ่งพันห้าร้อย วันนี้วันแรกเลยนะครับ วันนี้วันแรก ถ้าใครเข้าใจบอสกดเก้ามาครับอ่า กดเก้ามาเยอะๆ อ่ายังมีพิมพ์ดราม่าอยู่อ่ะลงเถอะธนดล
ลงก่อนนะครับ ไม่ว่ากันเนาะเข้าใจอยู่ผมเข้าใจทุกคนเนี่ย นะ ว่าก็ลงก่อนแล้วกันมีอะไรก็คุยกับบอสแล้วกันเนาะ
ลงลงลง
ครับผม
แมงเมาหลาย